เจ้าของบ้านน้ำตาตกเจอเบี้ยวค่าเช่าไม่จ่ายค่าไฟ สิบเอ็ด เดือนหวิดโดนคดีซ้ำต้องใช้หนี้ที่ไม่ได้ก่อ อุทาหรณ์เจ้าของบ้านน้ำตาตกเจอเบี้ยวค่าเช่าไม่จ่ายค่าไฟ สิบเอ็ด เดือนหวิดโดนดำเนินคดี ซ้ำต้องใช้หนี้ที่ไม่ได้ก่อกว่าครึ่งแสน ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายเรืองฤทธิ์สุริยงคตอายุ สี่สิบห้า ปีและภรรยา ว่าถูกลูกบ้านเบี้ยวค่าเช่าบ้าน และยังทิ้งบิลค่าไฟฟ้ายังไม่ได้ชำระหลายเดือน จนตนเองเกือบจะถูกทางการไฟฟ้าฟ้องร้องดำเนินคดี ซึ่งเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตนเองและภรรยา ได้ให้คนเช่าบ้านมีการทำสัญญากันอย่างถูกต้องชัดเจนเป็นระยะเวลา สาม ปีมีค่าเช่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน แต่เมื่อผู้เช่าเข้าอาศัยแล้วกลับจ่ายค่าเช่าไม่ครบบางเดือนจ่ายเพียง สาม ศูนย์ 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 ห้า ศูนย์ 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 บาทเท่านั้น ตนเองก็เห็นใจเนื่องจากอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงให้ผู้เช่าทยอยจ่าย แต่ผู้เช่าได้เช่าอยู่ได้เพียงหนึ่งปีเท่านั้นก่อนเก็บข้าวของย้ายออกไป แต่ก็ยังชำระค่าเช่าไม่ครบเป็นเงินกว่า หกหมื่น บาท พยายามทวงถามแล้วแต่ก็ติดต่อไม่ได้ ซึ่งหลังจากที่ผู้เช่าย้ายหนีออกไปแล้วนั้น ตนเองเข้าไปตรวจสอบบ้านที่ปล่อยให้เช่า พบว่ามีความทรุดโทรมอย่างหนักที่อึ่งไปกว่านั้นคือไปค้นเจอบิลค่าไฟฟ้าที่ค้างชำระถึง สิบเอ็ด เดือนมูลค่า สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท เก้าสิบ สตางค์ขณะที่การไฟฟ้าเตรียมจะดำเนินการฟ้องร้องกับเจ้าของบ้าน ตนเองได้ไกล่เกลี่ยขอผ่อนชำระกับการไฟฟ้า เมื่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ว่าทำไมถึงปล่อยให้ค้างได้ถึง สิบเอ็ด เดือนก็ได้รับคำตอบว่าเป็นช่วงโควิดไม่มีมาตรการเก็บหม้อมิเตอร์หรือตัดไฟ ซึ่งได้เอาเอกสารการเช่าไปชี้แจงแล้วว่าตนเองไม่ได้เป็นผู้ใช้ไฟแต่เป็นผู้เช่าที่พักอาศัยอยู่ ทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งว่าเจ้าของบ้านให้คนเช่าได้เงินก็ต้องไปเก็บกับผู้เช่าเอง หากไม่ชำระก็จะต้องดำเนินคดีกับเจ้าของบ้าน ทั้งนี้ขอฝากเตือนผู้ที่มีบ้านที่จะปล่อยเช่าให้ระมัดระวังเรื่องค่าเช่าสัญญาค่าไฟฟ้าต่างๆ เพราะตนเองได้เจอกับตนเองทั้งค่าเช่าบ้านถูกเบี้ยวและทิ้งบิลค่าไฟฟ้าเกือบ ห้าหมื่น ไว้ให้เจ้าของบ้านต้องก้มหน้าใช้หนี้ แถมยังเกือบจะถูกดำเนินคดีอีก ซึ่งตอนนี้ได้แจ้งความร้องทุกข์กับ ร้อยตำรวจเอกสุภชาติวสุสกุลเจริญพนักงานสอบสวนสภ.ห้วยใหญ่แล้วเพียงหวังจะให้เจ้าหน้าที่ติดตามตัวผู้เช่ารายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย